รับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของซีรีส์ WandaVision กันอีกสักคลิปหนึ่งดีกว่านะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวว่าทำไมวานด้าเนี่ยถึงไม่เรียก Doctor Strange เข้ามาช่วยเธอล่ะ หรือนอกไปกว่าวานด้าเองเนี่ยแม้ว่าวานด้าจะเป็นคนก่อเรื่องนะครับผมอ่าโอเค อันนี้เข้าใจได้ว่าวานด้าอาจจะไม่ต้องการให้ใครมาช่วยถูกปะอยากอยู่ในโลกของเธออยากอยู่ใน The Hex ของเธอไป แต่ทำไมนะครับผมตัวของโมนิก้าตัวของหน่วยซอสเองเนี่ยมีร่างของวิชั่นนะครับติดต่ออะไรได้หมดทั่วราชอาณาจักรแต่ไม่ติดต่อ Doctor Strange ไปทำไมกันนะครับผมในวันนี้แหละเราจะมาลองหาคำตอบกัน และก่อนที่เราจะเริ่มรับชมรับฟังกันเนี่ยนะครับผมเราจะขอโปรโมทรายการใหม่ของเรากันก่อนนะครับนั่นก็คือรายการ Monmonn World นะครับผมและจะมีช่วง Monmonn Talk มา ซึ่งผมเนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่มันน่าสนใจที่ผมอยากพูดอะไรอย่างเรื่องล่าสุดก็คือเรื่องที่แบบว่าเด็กเขียนอาชีพในฝันว่าอยากเป็นทหารอเมริกาไปแล้วครูมาขีดค่าความฝันอะไรแบบนี้เราก็จะเอามานั่งพูดมานั่งเล่ามานั่งวิเคราะห์กันครับยังไงก็ฝากไปดูช่อง Monmonn World ด้วยเราจะใส่เอาไว้ในตัวของ end screen ด้านหลังนะครับผมแล้วก็ใน description ครับแล้วก็ในช่องคอมเมนต์ด้วยนั่นเองและยังไงก็ฝากไปกดดูกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับและทีนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงสาเหตุแล้วมาวิเคราะห์กันดีกว่าว่าเฮ้ยทำไม Doctor Strange เนี่ยมันถึงไม่มาปรากฏตัวในซีรีส์เรื่องนี้ทั้งทั้งที่มันเนี่ยเกี่ยวกับเวทมนต์โดยตรงเลยเริ่มแรกกันเลยนะครับผมก็คือสาเหตุที่หนึ่งนะครับที่เราไม่ได้เห็น Doctor Strange เลยก็คือเรื่องราวนี้เนี่ยนะครับผมเกิดขึ้นเพียงไม่นานเท่านั้นหลังจากจบเหตุการณ์ Avengers Endgame ไปครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเราก็จะรู้ได้ว่าอ๋อหลังจากจบมาเพียง สองถึงสาม อาทิตย์เท่านั้นเองก็เริ่มเหตุการณ์นี้ขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นนะครับผมในระหว่างที่เราได้ดู Endgame ไปเราก็เห็นแล้วถูกป่ะว่าโอ้โหตอนจบเป็นยังไงเลยครับมีความเสียหายเกิดขึ้นจำนวนมากมีอะไรต้องเคลียร์จำนวนมากนะครับผมคือเรียกได้ว่าฮีโร่คนอื่นๆยิ่งเป็นฮีโร่ตัวหลักๆเนี่ยยิ่งต้องมีภารกิจต้องไปทำเลยแล้วเหตุการณ์นี้นะครับผมมันเกี่ยวกับการยุ่งของเวลาเกี่ยวกับ multiverse ด้วยตัวของ Doctor Strange เนี่ยน่าจะมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบอีกเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมทำให้ Doctor Strange นั้นอาจจะไม่ได้สังเกตเห็นถึงความผิดปกติในจุดนี้ไปและในความผิดปกตินี้เนี่ยก็จะลากเข้ามาสู่ประเด็นที่สองที่ว่าทำไม Doctor Strange ถึงไม่มานั่นก็คือไม่มีใครรู้เลยครับว่าวานด้าเนี่ยพลังที่มีอยู่มันคือเวทมนต์เราทุกคนเนี่ยคิดว่าพลังของวานด้าเป็นพลังที่เธอได้มาจากการทดลองของ Infinity Stone หมดเลยนะครับผมถูกไหมล่ะครับไม่มีใครเคยบอกนี่ว่าวานด้ามีพลังชื่อ Chaos Magic และกว่าเราจะรู้ว่าอ๋อไอสิ่งที่วานด้ามีเนี่ยมันคือเวทมนต์นะก็ปาเข้าไปตอนแปดแล้วนะครับผมจะจบเรื่องอยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่ามันไม่มีความจำเป็นเลยใน การปฏิบัติงานของหน่วยซอสที่เรียกได้ว่ามีแบบตัวของวิชั่นที่เป็นร่างของวิชั่นเอามาประกอบใหม่อยู่แล้ว ก็เรียกได้ว่ามีอาวุธที่พอที่จะจัดการกับตัวของวานด้าตามที่พวกเขาคิดว่าพวกเขาทำได้อยู่แล้วครับ ไม่ได้คิดว่าจะเป็นต้องขอกำลังเสริมเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็เลยไม่ได้มีการติดต่อ Doctor Strange ไป คือเรียกได้ว่าตลอดทั้งซีรีส์เนี่ยแทบจะไม่มีความเกี่ยวข้องกับเวทมนต์เลยนะครับอ่ะแล้วทีนี้ก็บอกว่าเฮ้ยแล้วถ้า Doctor Strange ยุ่งเนี่ยฮีโร่คนอื่นทำไมไม่มาล่ะครับผมในอเวนเจอร์ก็ยังมีฮีโร่อีกตั้งหลายคนนะครับผมแบบว่าคนที่ชอบทำงานกับหน่วยงานของรัฐเนี่ยอย่างที่เราเห็นกันได้อย่างชัดเจนเลยก็คือใครครับฮอกอายอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ผมคิดว่าหน่วยซอสอะเลือกที่จะไม่เรียกเองมากกว่า ถ้าจะเรียกก็เรียกได้อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าอันเนี้ยก็มี connection contact อะไรกันหมดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจะเรียกอะไม่ยากครับแต่พวกเขาผมว่ามันมั่นใจอยู่แล้วแหละเฮเวิร์ดอาจจะมั่นใจในผลงานของตัวเองมากๆ และต้องการจะเก็บผลงานของตัวเองเนี่ยเป็นความลับนะครับไม่อยากให้อเวนเจอร์คนอื่นมารู้ไงเดี๋ยวตัวเองจะซวยเอานะครับถ้าแบบเอ้ยทุกอย่างเป็นไปตามแผนหมดเนี่ยสุดท้ายเฮเวิร์ดก็จะได้หน้าไปนะครับผมแบบโอ้โหเขาสร้างวิชั่นขึ้นมาใหม่วิชั่นกลายเป็นอาวุธของรัฐบาลสหรัฐที่ดีมากๆเลย อะไรก็ว่าไปถูกไหมครับแต่งเรื่องขึ้นมาได้หมดเลยนะครับผมแต่ถ้าเรียกอเวนเจอร์มาเนี่ยแผนเฮเวิร์ดก็จะพังครับนี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมตัวของเฮเวิร์ดเองไม่ได้เรียกอเวนเจอร์คนอื่นมา แล้วนอกจากนั้นก็จะมีคนถามมาเพิ่มอีกเฮ้ยว่าอ้าวแล้วอย่างนี้เนี่ย Doctor Strange เองเป็น Sorcerer Supreme ไม่ใช่หรอ แบบว่ามันก็ต้องรู้เรื่องราวการเคลื่อนไหวของเวทมนต์บนโลกสิ แล้วอากาธาฮาร์กเนสก็ดูจะเป็นแม่มดที่มีอายุยืนยาว และมีพลัง Doctor Strange ไม่ได้จับตาดูอยู่หรอ Doctor Strange เนี่ยก็ต้องคอยสอดส่องภยันอันตรายต่างๆ ที่จะมาสู่โลกใบนี้ในทางของเวทมนต์สิ ซึ่งอันนี้ก็จะตอบได้แบบง่ายๆเลยนะครับว่าในโลกนี้เนี่ยในจักรวาลมาเวลจริงๆแล้วเนี่ยยังมีจอมเวทที่แข็งแกร่งกว่า ตัวของอากาธาหรือว่าตัวของ Doctor Strange อีกอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับผมคือพลังเวทมนต์เนี่ยมันเก่าแก่โบราณมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย Doctor Strange จะรู้ทุกเรื่องเลยก็คงจะไม่ได้นะครับเหมือนกับประโยคที่ Ancient One ยังพูดเลยที่ Doctor Strange บอกว่าเขาเองเนี่ยตอนจะเป็น Sorcerer Supreme อ่ะเขาก็ยังไม่พร้อมเลยด้วยซ้ำแต่ Ancient One ก็ตอบกลับไปนะครับว่ามันไม่มีใครเคยพร้อมหรอกทุกคนก็เป็นไปเลยอ่ะแบบหน้าที่มันจะมาถึงแล้วมันก็ต้องทำอ่ะแล้วเดี๋ยวเรียนรู้กันไปเอง ซึ่งผมก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็นแบบนั้นนั่นแหละครับ Doctor Strange ยังไม่ได้รู้เวทมนต์ทุกแขนงบนโลก ไม่ได้ใช้เวทมนต์ได้ทุกแบบนี่เขาก็มีความเก่งไหมถามว่าเก่ง แต่การที่จะเป็น Sorcerer Supreme เนี่ยไม่จำเป็นว่าโอ้ยเราจะต้องแบบรู้บททุกอันในโลก ไม่จำเป็นต้องบรรลุเรื่องเวทมนต์ทั้งหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการตอบคำถามที่ค่อนข้างจะเคลียร์เลยนะว่าอ๋อ Doctor Strange เนี่ยก็ไม่ได้เก่งราวกับเทพเจ้าขนาดนั้นครับ ก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างจริงๆ และนี่ก็คงจะเป็นคำตอบทั้งหมดแล้วล่ะว่าทำไม Doctor Strange เนี่ยถึงไม่ได้ปรากฏออกมานะครับผมในซีรีส์ WandaVision ซึ่งถ้าจะเอาคำตอบที่มันแบบมีเหตุผลในโลกความจริงมากกว่านี้เนี่ยก็คงจะเป็นสตูดิโอยังไม่อยากให้มานะครับผมแบบตัดสินใจแล้วเฮ้ยไม่เอามาดีกว่านะครับให้ไปอยู่ในหนังของตัวเองดีกว่า อันนี้ก็คงเป็นเหตุผลที่เรียกได้ว่า solid ที่สุดแล้วล่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมเนี่ยอยากรู้อะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลย ในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World นะครับ ไว้เจอกันนะครับผม